อืม มีนาว สวัสดีค่ะทุกคน เจอกับโมอีกแล้วนะ กับช่องมีนาวนะคะ วันนี้จะพาทุกคนนะคะมาทำเป็นเมนู เดี๋ยวให้ดูวัตถุดิบดีกว่า มีสองอย่างนะ วันนี้ก็คือมีแซลมอนนะคะ แล้วก็กุ้งสด อันนี้โมทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้โมจะพาทุกคนนะคะมาทำเป็นเมนู เออ มีไม้ด้วย ตั้งว่าทะเลเสียบฉึก
<laughs>
ทะเลเสียบแซบ โอ้ยอะไรดี
เอา
ทะเลเสียบราดน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วกันเนาะ อันนี้โมตำน้ำจิ้มซีฟู้ดไว้รอแล้วนะคะ มาทำให้ดูเลยแล้วกันนะ แล้วก็แบบนี้ วึบ ฟึบ เสียบไปแบบนี้นะทุกคน นี่เราก็ทำไปเรื่อยๆนะนี่ สีสวยมาก
อ่าอันนี้แซลมอนล้วนเหรอ
ใช่
สนุกไหมคะ
สนุกอยู่
ทำด้วย
ไม่ต้อง
ก็เขาก็อยากจะเคลียร์ทีฟแบบเขามั่งเงื้อ
อยากทำอะไรก็อยากทำเหมือนเขา
นี่ของเขาจะบิดอันนี้ออกด้วย อันนี้จะเป็นแนวแนวตั้งบ้างนะ ว้าว นี่แบบนี้น้องกินสะดวก เดี๋ยวเขาเป็นแนวตั้ง โอ้ย
หมูอยากกินเอาไปเอาไหมชิ้นหนึ่งหมูมาค่ะทุกคนโมก็ทำเสร็จแล้วนะกับเมนูทะเลเสียบราดน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ นี่ มา มาเริ่มกินกันเลยนะ แซลมอนกับกุ้งสดกิน อืม อร่อย อืม มาทุกคน อร่อยจริง อืม ราดกุ้งเด้งๆ เตรียมผัก อืม อืม อย่าลืมเพื่อนซี อืม อืม แตงกวานะเนี่ย อร่อย แซลมอนคือดีมาก จิ้มไข่กุ้งไปด้วย นี่ทุกคน ฟิน มาคำนี้ขอมอบให้กับเพื่อนๆทุกคนจ้า อืม
กินมาก
มีคนมาขอข้าวกล้อง
แซลมอนหรือกุ้งอันไหนอร่อยกว่ากันเลย
กินดูสิ
เขาจะกินไม้ที่เขาทำ
อร่อย ทุกคน มันมาก
อืม แซลมอนนุ่มนิ่มมากเลยเนาะ
มีสตอของโมด้วยนะ แซลมอนแบบดีอ่ะ ทุกคน แมคโคร เอ้ย ไม่ใช่ ฟู้ดแลนด์อีกแล้วนะ
ตอนแรกเขาบอกว่ามันคืออะไรนะเมนูบาร์บีคิวใช่ไหม
อืม
เธอบอกว่า มันก็เหมือนลูกชิ้น <laughs> เสียบไม้
อืม
ก็ตอนแรกเขาจินตนาการว่า มันคือบาร์บีคิวทะเลสด แบบเสียบไม้เสียบไม้อย่างเงี้ย
เวลาเราจะถ่ายคลิปอ่ะ ก็คือต้องมีตัวก่อกวนตลอดนะ
ใช่
ถ้าไม่ทำเขาก็ไม่กวนนะ <laughs> ไม่เข้าใจ ได้กลิ่นไง ได้กลิ่น
พริกก็เยอะน้อง
เออ ก็ต้องเยอะสิคะ
เขาต้องเอาพริกออก
นี่ทุกคน จุ้งเขา เจาะจินจุ้งจุ้งจุ้งเจาะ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 จินจุ้งจุ้งจุ้งเจาะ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 จินจุ้ง
อันนี้ไปเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวได้นะ
ทำไม
จุ้งสี่มีเกี๊ยว
ทำไมจุ้งสี่
เขามีแต่ชายสี่เหรอ
อืม อืม เด้ง
นี่
อร่อย
อันนี้ก็คือ แบบไม่มีปลาร้าใช่ไหม
อืม
ทำไมครั้งนี้น้องถึงทำไม่ใส่ปลาร้าคะ
ก็ อยากกินแบบไม่ใส่ปลาร้ามั้ง กุ้งกรอบมาก ดูท้องมัน อร่อยนะทุกคนนะ ลองไปทำตามดูกันนะ ถ้าไม่จริงๆไม่ใช้แบบพวกกุ้งพวกอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ ใช้แบบเป็นอย่างอื่น อย่างเช่นหอยแครงอย่างเงี้ยก็น่าทำนะทุกคนนะ หอยแครงลวกอะ แล้วก็เอามาเสียบไม้อะ
แล้วทำไมน้องไม่เอาหอยแครงมา
ขี้เกียจทำ พี่จุ้งใส่แก๊ปเหรอลูก
เอาพี่จุ้งขับแก๊ปครับ
โหหน้าตาไม่เอาอะไรเลย
พี่จุ้งขับแก๊ปเหรอครับใช่ไหมครับ หึ ไฮไฟ พี่จุ้งหารายได้เสริมครับแก๊ปครับ
นี่มันๆเลยทุกคน ใครชอบแบบกินท้องแซลมอนนะ อืม ละมุน
เยี่ยมไปเลย
อร่อยไหมเจ๊
อืม
แล้วกุ้งอร่อยไหม
อร่อยดิ ช่วงนี้ต้องแบบ รีบกินแบบพวกของอร่อยอะไรที่เราอยากกินนะเพื่อนๆ เพราะว่าช่วงเนี้ยโลกเรามันแบบ <laughs> น่ากลัวมากเลยอะมีแต่อะไรก็ไม่รู้อะที่เลบานอนก็ระเบิด
ต้องรีบทำอะไรในสิ่งที่เรายังไม่ได้ทำ
ใช่ แต่ถ้าเป็นเราเราก็เน้นของกิน อะไรนะที่จังหวัดอะไรนะก็น้ำท่วมอีกแล้ว
ใช่ทางภาคเหนือ
ไหนจะโควิดอีก นู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดเลย
<laughs>
ไหนมองอะไรอ่ะ
เขาตลกน้อง น้อง
อะไรอ่ะ
น้อง น้องเป็นสิวที่คอ
เขาเป็นสิวก็เพราะว่าแมวทั้งสองตัวแหละ
อย่ามาโทษลูกเขานะ
ชอบมาเลียหน้าชอบมาอยู่ตรงหน้า
แล้วให้เลียไหม
อืม
<laughs> อืม
เขาไม่อยากแบบไปผลักมันอ่ะ เดี๋ยวมันแบบน้อยใจแล้วมันก็จะไม่อ้อนเราอีกต่อไปอ่ะเขากลัวมันงอน
ต้องงอนเนี่ย
ก็เลยเป็นสิว จริงๆเมนูนี้ก็คือเหมือนเดิมแหละ แค่เสียบไม้
แค่เปลี่ยนอรรถรสในการกินนะทุกคน
<laughs> อืมน้อง
หืม
ถือเนี่ยหน่อยเขาจะเอาเลย พอให้หยิบโอ้ย
พริกก็ไม่ได้เผ็ดมากเนาะ
อืม
กุ้ง อืม อืม มีอะไรมาเล่าไหมวันนี้
ไม่มี อิ่มอะถ้าอิ่มยัง
อิ่มกินไปเยอะอยู่นะ
เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปเดินตลาดด้วยเดี๋ยวให้
ตลาดที่ไหน
อินดี้นะเดี๋ยวให้
อินดี้โชคชัยสี่
เดี๋ยวให้เธอพาทัวร์
ทำไมต้องพาทัวร์คะ
ก็เธอชอบแอบหนีเขาไปอ่ะตั้งหลายรอบไม่รู้ไปติดใจอะไรนักหนาก็ไม่รู้ ใช่ไหม
<laughs>
แต่เมื่อไหร่เขาอยู่คนเดียวเขาก็ชอบ นั่งเล่นเกมกับน้องแมวสบายใจเฉิบ
จริงๆโมชอบไปเดินแบบว่า
ชอบเดินช้อปปิ้ง
เมื่อก่อนอะ เมื่อก่อนอะคือไปไหนไม่ค่อยได้นะถ้าไปคนเดียวแบบส่วนมากก็จะไปกับเพื่อนอะไรเงี้ยชวนเพื่อนไปเงี้ยแต่ทีนี้พอย้ายมาอยู่ที่นี่ก็แบบไม่ได้มีเพื่อนสมัยเรียนเหมือนเหมือนอยู่ที่นั่นไงเหมือนอยู่ที่สมุทรปราการอะแล้วนิวเขาก็ไม่ค่อยชอบออกไปข้างนอกเงี้ยแล้วโมไปกับใครโมก็เลยต้องเหมือนจำใจอะลองไปคนเดียวอะไปเดินตลาดไปเดินห้างก็เลยต้องจำใจว่าเออต้องไปเดินคนเดียวแล้วมันก็เลยแบบชินอะชินแล้วก็แบบเอออยากไปเดินคนเดียวตลอด ถึงแบบนิวไปก็จะแบบนิวก็จะทำหน้าแบบเมื่อไหร่จะกลับเมื่อไหร่จะกลับอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้เราอะรู้สึกแบบเออไปเดินคนเดียวสบายใจกว่าเนาะทุกคนโมว่าน่าจะเคยเป็นหลายคนนะที่แบบว่าแฟนไปเดินด้วยแล้วจะแบบ เมื่อไหร่จะกลับได้ยังคือเร่งเราอะใช่ไหม ตีอะเป็นแบบนั้น เนี่ยถามทุกคนเลยเวลาไปเดินตั้งหัวข้อว่าเวลาไปไหนกับแฟนไปเดินช้อปปิ้งอะแฟนเต็มใจหรือไม่ ว่าไปเดินด้วยอะส่วนของโมไม่เคยเต็มใจนะเวลาไปเดินกับโมอะ
เฮ้ย วันนี้ก็ไป
ไปแต่ว่าไปอะไร
ไปซื้อของไง
ไปซื้อของที่มันจำเป็นจริงๆ
แล้วนึกภาพเลยถ้าเป็นผู้ชายจะเข้าใจแบบเวลาแบบเข้าพวกร้านเครื่องสำอางพวกรองเท้ากระเป๋ากระเป๋าผู้หญิงอย่างเงี้ยโคตรไม่มีอะไรทำเลยจริงๆอ่ะร้านมันต้องแบบมีที่นั่งให้สำหรับผู้ชายนะ
คือ
แบบนั่งรอ
อยากถามผู้ชายที่เป็นแฟนผู้หญิงอะมีใครเต็มใจบ้างไหมที่แบบไปกับแฟนเราแล้วแบบว่าไปแบบช้อปปิ้งอะ
แรกๆก็เต็มใจหมดแหละ ในหลังก็อุ้ยจะช็อปเลยนักหนาก็ไม่รู้
ไอ้ตี
<laughs> ทีเขาอ่ะเข้าไปนั่งร้านเกมอ่ะ
เขาไม่เคยบ่นเธอ
วันนี้ไงที่เขาจะบอกว่าขอไปลองเก้าอี้อ่ะเธอยังแบบเร่งเขาเลย
ก็ก็แบบนี้มันสั่งมาแล้วค่อยเขามาส่งได้ทำแล้วทำไมเธอต้องไปเดินล่ะ
มันก็ต้องลองนั่งก่อนเขายังลองนั่งไม่หมดทุกรูปแบบเลย
ก็มันนานแล้วแล้วเขาคิดถึงหมูอ่ะ
ไหนแม่ทีเธอยังอ้างเลยเหมือนกัน เอาเปรียบ เอาแต่ใจ
นั่นแหละเวลา <laughs> เวลามาไป
น้องจะจิ้มอีกนานไหมเนี่ย
<laughs> ก็คุยอยู่
<laughs> น้องจิ้มมันร้อยรอบอะ
เอ้ย ว่าทำไมเนี่ยอ่ะคำนี้คำสุดท้ายแล้วโมอิ่มแล้วทุกคน
หยิบไปมันเอาจริงๆมันเยอะมากเลยนะเนี่ย
แซลมอนนะขายดีสุด อันนี้ก็เราเก็บไว้กินได้
แซลมอนเหลือชิ้นเดียวเอง แซลมอนขายดี
แต่แซลมอนอร่อยมาก
อืม
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
เนี่ยเธอชอบทำคอแบบนี้
โอ้
<laughs> ชอบทำอะไรที่มันไม่เหมือนมนุษย์อะ
เหมือนเหมือนไอเนี่ยเขาเคยดูไดโนเสาร์ตอนเด็กอ่ะมันจะมีกิ้งก่าที่มันแบบคล้ายๆกิ้งก่าไดโนเสาร์มันก็ชอบ
<laughs>
<laughs> อย่ามันชอบมาหยิกกระเจ็บ
แล้วทำทำไมอ่ะไหนกันนะ
อ๋ออย่าหยิกเลยแล้วมันจับไม่ได้มันเจ็บแต่แล้วมีช่วงนึงนิวทำบ่อยจนแบบเจ็บไปหมดเลยอะ
ทำทำไม ทำทำไมตี
โอ้ อย่าบอกว่าอย่าหยิก
แล้วทำทำไม
ก็ทำแล้วได้รอยยิ้มเธอเขาก็ทำตลอด
ว้าว
เธอแพ้แพ้ตลกตลกท่าทางเขาอย่างเพื่อนๆอยู่อย่างอันเนี้ยน้ำเนี้ยกินแล้วผอมเลย
แล้ว
โกโห
ตี
แพ้ตลกท่าทางเหรอเขาก็ทำเล่นๆเฉยๆเฮ้ยเป็นอะไร เป็นอะไร
แป๊บนึงพักก่อนหายใจไม่ทัน
โอ้ยน้ำตาไหลร้องไห้เสียใจ
อ้าว
เฮ้ยน้ำตาไหลเลยดูนะ
อย่าเพิ่ง
เขาจะกินเฉย
ให้เขากินก่อนเลย โอ้ยขำอ่ะ
ๆอันนี้กินได้หรือเปล่า โอ้ยน้ำตาไหลขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็มันขำอ่ะ
อุ้ยตาแดงเลยน้อง น้องลองมองกล้องดิตาแดงเลย
โอ้ย
เนี่ยก็เสียใจ
ก็มันขำอะ <laughs> ก็ก็จะจะไม่ทำแล้วเขาก็คิดภาพไปก่อนแล้วว่ามันต้องเป็นแบบนั้นน่ะ
อ๋อคิดแล้วคิดออกแล้วจะกินน้ำนี้ได้ไหมเนี่ย
กิน กินได้ อย่าตี โอ้ยทำไมน้ำตาแตกขนาดนี้
ออกจมูก เนี่ยหลบกล้อง โอ้ยออกจมูกเลยน้อง
ขี้มูกออกเลยอ่ะตีอะแกล้ง
น้องลืมลืมตาดูกล้องลืมทำตาโตๆดิ ตาแดงเลย
นิ้วเด็ดกินเนี่ยพอ
อืมขี้มูกลงไปปะเนี่ย
ไปดีกว่าทุกคน <laughs> ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดแชร์ให้โมกับนิวด้วยนะ กับช่องมีนาวนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย
<laughs> อย่าหยิก เอ้ย
มีนาว